อ้าวมาเฮ็ดลาบปลาตองกันค่ะพี่น้องมาเฮ็ดลาบปลาตองค่ะ แม่ครูอ้วนเอาปลาตองมาเนาะ คนใส่ครกแล้วค่ะค่อยได้เด้อลาบปลาตอง คนใส่กะละมังบ่ได้นะคะต้องคนใส่ครกเท่านั้นเด้อ ปวดแขนเด้อค่ะมันน่านได้กินได้ลาบปลาตองเนาะ เอาบักพริกใส่ไปเรื่อยๆค่ะบักพริกกับข้าวคั่ว กับเกลือ ชูรสน้ำปลาที่เป็นเครื่องปรุงเฮาล่ะค่ะใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็คนไปนำนะคะมันสิอืดเร็วมันสิเหนียวเร็ว นั่นคือเทคนิคของแม่ครูอ้วนเด้อ ของคนอื่นบ่รู้แต่ว่าของแม่ครูอ้วนนี่ต้องเอาเครื่องปรุง ที่แข็งได้เร็วที่สุดคือผงชูรสกับเกลือเด้อค่ะพี่น้องเด้อนั่นเห็นบ่ค่ะ ฟังเสียงโคกเขาค่ะฟังเสียงโคกเขา เนืดแล้วเด้อค่ะนี่เนืดแล้วเด้อนี่เนี่ยเนืดแล้ว นี่เนืดแล้วค่ะเริ่มเหนียวแล้วเริ่มเหนียวแล้ว มันตักบ่อยากลงแล้วค่ะมันเหนียวเหนียวคักแล้วค่ะ มันบ่อยากลงแล้วค่ะมันบ่อยากลงแล้วแสดงว่าพ่อเอาแล้วค่ะนี่ คือมันบ่อันนั้นเลย คือเราเทอย่างนี้มันไม่ลงเลยนะคะมันเหนียวแล้วพ่อเอาแล้วค่ะ คนไปบ่ได้อีกแล้วค่ะมันเหนียวคักแล้วค่ะนี่คนไปบ่ได้อีกแล้วค่ะพ่อแล้วค่ะนี่ ค่ะมันจะเหนียวนะคะเหนียวตัก คำเข่าขาดค่าเลยล่ะบัด นี่แหละค่ะมันไปบ่ได้แล้ว มันคนยากแล้วพ่อแล้วค่ะ เสียงขวดโคกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะขันสมมติว่าเขาพ่อ นี่เหนียวคักเลยค่ะเหนียวตุยตุยเลยค่ะนี่ เอาบ่อยากลงเลยค่ะนี่ กำเข่าขาดค่าแหละเขาว่า นี่ค่ะ มันบ่ลงเลยค่ะเหนียวคักแล้วค่ะพอแล้วจะเอาไปตุ๋นแล้วค่ะ นี่ค่ะสิเสร็จเลยแล้วค่ะยกสุดท้ายเลยค่ะนี่คือมันคนไปจะไม่ได้แล้วค่ะมันเหนียวมาก นี่ค่ะมันเหนียวคัก เหนียวคักค่ะพี่น้องเหนียวคักแล้วนี่ ไปบ่ได้แล้วค่ะนี่คนไม่ได้อีกแล้วมัน ปวดแขนแค่นี้ก็พอแล้วค่ะตักแล้วค่ะพอดีเรียบร้อยแล้วเอาหอมใส่นะคะ